เดี๋ยวสารวัตรแจ้งข้อกล่าวหานะมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งขณะครอบครองโดยไม่อนุญาตนะ ปีมีสิทธิ์ให้การก็ได้ไม่ให้การก็ได้คำให้การหลังจากนี้ไปอาจใช้เป็นพยานหลักฐานในชั้นพิจารณาคดีของศาลได้นะปีมีสิทธิ์พบปรึกษาทนายหรือคนที่จะเป็นทนายให้ปีนะปีมีสิทธิ์ แจ้งญาติทราบในการจับกุมครั้งนี้ระหว่างการจับกุมมีเจ้าที่ฝ่ายปกครองหรือตำรวจได้ทำร้ายร่างกายเราไหม ยอมรับว่าเป็นของปีนะ เดี๋ยวเบื้องต้นสารวัตรจะเชิญปีไปที่โรงพักตรวจ
จะถูก มันไม่ถึงเนาะ500กว่าเนาะ เอ๊ะมีสายตรวจไหมให้สายตรวจได้มั้งโยม
ตำรวจสุวรรณคูหา เหล็กกล้าแกร่งไม่เคยหวั่นไหวกลางวันหรือกลางคืนพวกเขายังคงเฝ้า ดูแลความสงบเพื่อให้เมืองนี้ ปลอดภัยและมี
รับเนาะ ถอดไหมหรอ นี้ในกล้องต้อง บรรจุในถุงกับอันนี้เนาะ ก็ เดี๋ยวทาง เจ้าหน้าที่แจ้งข้อกล่าวหาว่าครอบครอง เมทแอมเฟตามีนโดยไม่รับอนุญาต มียาบ้าแล้วก็มีสิทธิ์ ที่จะ ให้การหรือไม่ให้การถ้าให้การก็คำให้การของเจ้าก็จะ ใช้เป็นพยานหลักฐานในการ ต่อสู้ในชั้นศาลนะครับแล้วก็มีสิทธิ์แจ้งญาติญาตินี้ก็ อยู่ใกล้ๆนะครับแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะพบทนายนะครับ เมื่อเจ็บป่วยก็ สามารถที่จะพบแพทย์ ร้องขอพบแพทย์ได้ ยอมรับเนาะว่าเป็นของปลอมเนาะ
อ๋อ เอามาบ่อยยังเนี่ยมาหลายครั้งไหม อันนี้เอามาเท่าไหร่กี่ถุง ที่เอามาที่แรกกี่ถุงเอาตรงๆ ทีละถุงอันนี้มันเกินถุงไหมเนี่ย เกินถุงเอามาถุงเท่าไหร่ 3,000 กว่าเลยเหรอเมื่อกี้ผมกลับไปต่างแคนมาเขาถุงละ 2,700 เองดิ
ครับตัวผมไปว่าพุ่งครับ
เหรออ๋อแสดงว่าต่างแคนเป็นแหล่งใช่ไหม
หลายก้อน
ใช่บอก
หลายก้อนครับ
เหรอ
หลายก้อน
แล้วเอามาในขายให้ใครบ้างให้พวกไหนพวกคนทำงานพวกนักเรียนพวกเด็กวัยรุ่นทั่วไป ไม่ล่ะเองขายให้ใครสูบบ้างล่ะ
คนที่มาแบ่งใครบ้าง
ความมืดมิดซ่อนอันตรายรอคอยอยู่เบื้องหลัง เหล่าข้าราชการผู้พิทักษ์สันติยืนหยัดจางอ้อมอาจ ปืนในมือแน่นพร้อมปราบปรามเหล่ามิจฉาชีพทุกสายตำรวจสุวรรณคูหา เหล็กกล้าไม่เคยหวั่นไหว